ครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองคือเก่าเด้อนะครับเนาะกับแนวทางหวยลาวนะครับ ของงวดประจำวันที่ 21 นะครับมิถุนายนนะครับ2564 นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องกาสูตรนี้เป็นสูตร 4 ตัวเด่นนะครับเนาะ สูตร 4 ตัวเด่นนะครับแนวทางหวยลาว ที่ 21 เนาะ สูตร 4 ตัวเด่นนะครับเนาะ ครับผมเนาะแนวทางหวยลาวสูตร 4 ตัวเด่นนะครับผมกับบอลองก็สิเอา 4 ตัวเด่นมาจับคู่กันนะครับพี่น้องเนาะ ก็ถ้าผู้ใดมักสูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะครับ ครับพี่น้องก็ก่อนสิเข้าไปรับชมนะครับ แนวทางนะครับบ่าวหลองก็ย้ำตลอดเด้อครับเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผมแล้วก็เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับบ่าวหลองก็บ่สนับสนุนเล่นการพนันเด้อครับ นะครับผมก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะมักบ่มักกะบ่ว่ากันนะครับผม 4ตัวเด่นนะครับของวันนี้บ่าวหลองนะครับ ส่วนมากบ่าวหลองไปเจาะแล้ววันนี้น่าจะเป็นแนวทางเลขต่ำนะครับพี่น้องกะรอชมนะครับว่าสิมาบ่เนาะ 1นะครับ มี3 2มี6นะครับ1326นะครับพี่น้อง กะงวดที่แล้วกะสูตรนี้ก็เข้าตัวกลับนะครับพี่น้องเข้า50เนาะ นะครับกะหวยลาวเลขล่างเพิ่นออก05นะครับเนาะ ก็เข้าตัวกลับนะครับ ส่วนจับคู่นะครับจับคู่2ตัว จับคู่2ตัว13นะครับ12 16นะครับ32 นี่นะครับเนาะ 13 12 16 นะครับ แล้วก็ 32 36 26 นะครับเนาะ แนวทางของงวดประจำวันที่ 21 นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น ตัวเด่นนะครับ นี่เนาะครับเนาะ เด่น 2 ฟัน 3 นะครับเนาะ แนวทางของวันนี้บ่าวหลองมักนะครับ เด่น 3 เนาะ เด่น 2 เด่น 2 ฟัน 3 นะครับเนาะ นะครับ ส่วนตัวที่มักนะครับ บ่าวหลองมักนะครับ ก็มีตัวนี้เนาะ ตัวนี้แล้วก็นี่ครับเนาะ แนวทางนะครับ แนวทางของบ่าวหลองมักนะครับเนาะพี่น้อง ผู้ใดมักกะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ผู้ใดบ่มักกะเลื่อนผ่านได้เด้อครับพี่น้อง ครับผม ตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ กะบ่ว่ากันนะครับพี่น้อง ครับผม กะก่อนสิออกไปนะครับ บ่าวหลองกะฝากเป็นกำลังใจ กะกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับของบ่าวหลองนะครับผม กะแนวทางของบ่าวหลองกะสิลงไว้ประมาณ 3 คลิปนะครับเนาะ คลิปแรกก็เป็นสูตร 4 โตนะครับ คลิปที่ 2 ก็เป็นสูตร 2 เม็ดนะครับเนาะ นะครับ ส่วนคลิปที่ 3 นี่ก็สิเป็นประมาณว่าสรุปรวมตัวเด่นนะครับเนาะ ครับ ก็ถ้าเกิดมีเสริมก็อาจสิมีแนวทางอื่นๆ มาก็เดี๋ยวก็รอชมนะครับเนาะ ถ้าบ่มีก็แต่ละงวดบ่าวหลองก็สิลงไว้ประมาณ 3 คลิปนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวหลองก็มีส่ำนี้เด้อครับ ตัวเลขเนาะ ก็อย่าลืมเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ